สวัสดีครับนะวันนี้ก็จะมาบอกวิธีการ up pn ให้ได้ลิงก์ไปทํางานนะครับอันดับแรกนะทุกคนคลิกเข้ามาตรงนี้ up pn ปุ๊บนะครับเลือกสินค้าตามที่ต้องการปุ๊บจิ้มเข้าไปนะครับนะแล้วก็ต้องหยิบใส่ตะกร้านะหยิบใส่ตะกร้านะครับสังเกตตรงมุมขวาข้างบนตรงนี้นะมันจะมีรูตะกราจิ้มเข้าไปตรงรูตะกรานะครับเราเอาแค่หนชิ้นนะโคดสด่วนลดเราไม่ได้ใช้กดสั่งซื้อปึ๊บนะครับ ที่อยู่นะเราก็ไปกรอกให้เรียบร้อยอันนี้ใส่ที่อยู่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เลือกวิธีการชําระเงินเป็น QR วอาร์โค้ดนคะิวอารคดกดสั่งซื้อปุ๊บนะครับอ่า,าสินค้านะกดชําระตังนะครับชาระเงินจิ้มเข้าไปกดยอมรับเงื่อนไขตรงนี้นะกดยอมรับป QR code จะเด้งนะครับแล้วเราก็สแกนได้เลยจ้านะก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ